ตั้งใจจะทำหน้าเศร้ามากเลยจริงๆ จอข้างหลังอ่ะ มันตัดไปที่หน้าแกพอดีเลย
โอ้ย
อย่าว่าแต่หน้าฉันเลย
มัน
ทุกคน ไฟที่มาจากด้านล่าง ผี แล้วคือกูไม่ได้หน้าดีอยู่แล้วไงเข้าใจปะ
ขอยืมไฟฉายหน่อย
ผีจริง อ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ประมาณนี้ บ้านเธอทิ้งกัน อบร้อง
คนเลว ว้าว
น่ารัก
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 ก็คือหลอกตัวเองมาจากบ้านว่าฉันน่ารัก
น่ารักคือเราต้องมีเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่า
inner เราว่าอย่างนั้น
เราว่าเราเป็นเจ้าเต้าน่ารัก
เราไปไอ้เต้าน่ารักไง
ไอ้เต้าตัวเล็ก
ไอ้ตอนอะไรนะ
ไอ้เต้าอ้วน
เออโอเค
ไอ้เต้าอ้วนเอ้ย
เดี๋ยวนะ บนเวทีอ่ะ สัก10 ปีที่แล้วอ่ะมันจะมีไอ้เต้าอ้วนอยู่2 คน
อ่ะ
วันนี้ ไม่มีไอ้เต้าผอมสักคนหนึ่งนะพูดเลย กินดีใช่ไหมเราน่ะ
ก็นี่ไง
ใช่
ไม่เห็นเหรอ เขาส่ง food support มา มันกินทุกอย่าง มันกินทุกอย่างจริงๆอันนี้เลย
และแนะนำด้วย อันนี้ดีอันนี้ดี
อันนี้กินคู่กับอันนี้
อันนี้
ไม่แล้วบางที
อันนี้มันเป็นเห็ดทรัฟเฟิล
ใช่เห็ดแชมปิญองแชมปิญอง
ทรัฟเฟิล
ดีมาก
ล่าสุดส่งอันนี้มาเป็นแบบว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรครัวซองที่มันมีแบบฟัวกรา อันนั้นน่ะ
เป็นครีมชีสแล้วก็เป็นทรัฟเฟิลแล้วก็
ใช่
อันนี้คือเราบอกเพราะว่าผลิตแนะนำหรือเราบอกเพราะเราอยากได้ด้วย
ใช่เราบอกเขาอยากได้
แต่จริงๆเราก็ไม่ทราบนะว่าเราไปพูดเมื่อไหร่ว่าเราชอบทานคองแครง
มีทุกครั้งเลยเนาะ
ตอนนี้มาเป็นคันรถแล้ว
โอ้โห
ไม่ใช่มาเป็นแบบ2 3 4ถุงนะครับมาเป็น1คันรถ
คันรถเลย
ใช่
คือให้มาเยอะมาก
ก็คือจริงๆตอนแรก บ้านสิบคุณเต๊ก จะแบบเป็นที่นิยมมากมาเป็นคันรถตอนนี้เปลี่ยนเป็น
คลองแคลง
คองแครงคุณ อะไรนะ
สักคน
คุณแคลง
สักคน แต่ชอบมากครับ ทานทุกวันอร่อยขอบคุณมากครับ เดี๋ยวลองดูว่าขนมไทย
จะมีอะไรอีก
ชิ้นต่อๆไปจะมีอะไร
พรุ่งนี้มาเป็นรถบัส
นะครับ
พรุ่งนี้เขาไม่มีแล้วคุณ
ส่งไปถึงบ้าน
ส่งบ้านเขาได้
ส่งไปถึงบ้าน
อ่ะแล้ว
แต่พรุ่งนี้ยังอยู่พรุ่งนี้
เลยมาแถวลาดปลาเค้าด้วยแล้วกันนะคะ ส่งบ้านดิฉันด้วยค่ะ
ใกล้ๆกันฝากแวะมาด้วย
เคี้ยวไม่ได้เสียดายโบท็อก อย่าเคี้ยวเยอะเปลือง
ไม่ต้องเสียดายกูอยากให้มันคลายเหมือนกัน ก็อยากให้คลายอยู่
โอเค
สักพักคลาย
โอเคถ้างั้นส่งไปให้ลาดปลาเค้าหน่อยนะครับของแข็ง
เดี๋ยว อันนี้คือซีนจำ อันนี้คือซีนที่ทุกคนกลับไปบ้านต้องจำ
เอามาถ่ายภาพหมู่ก่อน
เฮ้ย เออ เป๊กออฟไอซ์พูดถึงคองแคลง
อุ้ยไฟขาวอย่ามานะคะ
เก็บไว้เป็นภาพแห่งความทรงจำเลย
เผื่อว่าในโอกาสหน้าได้มีโอกาสกลับมายืนบนเวทีด้วยกันอีกจะได้เทียบถูก
ไม่ต้องเทียบอย่าเทียบ
เอาไม่ต้องเทียบบอก
การเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน
อ้าว ครับผมกลับมาสู่โหมดคอนเสิร์ตปกตินะครับ
ไม่ โอเคไป ออฟว่าเราเข้า blocking แล้วเลยดีไหม
ยัง แกข้ามไปเยอะเลย
ยัง
พ่อเอ้ยพ่อข้ามไปเยอะเลยพ่อจะไม่ถามเลยเหรอว่าฉันรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มีโอกาสขึ้นมาบนเวที
โอเค
พ่อจะข้ามไปเข้าเพลงต่อไปนะพ่อไม่ให้ฉันพูดกันเลยเหรอ
อย่าให้แม่กาลเกตต้องรอนานเลยท่าน
โอเค เป็นยังไงบ้างล่ะ
เรียกฉันว่าสองปีบ เรียกฉันว่าสองปีบ
เขาเพิ่งกลับไป
เนื้อละ เอาจริงๆนะจะบอกขอพูดแบบซีเรียสนะฮะคือดีใจมากเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราเห็นเขาเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆคือวัฏจักรของคนนะครับในอาชีพนักร้องอ่ะ มันจะเป็นวัฏจักรที่ ขึ้นลง แล้วก็นิ่งๆแต่ว่าเขาอ่ะในทุกก้าวของเขาอ่ะ เขาไม่หยุดเลยนะ แล้วเขาพยายามตลอดเขาอดทนอันนี้คือสิ่งที่ตัวนักร้องอย่างเราเองก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราประทับใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเพื่อนคนนี้มากๆ
แล้วก็ในความไม่หยุดของผลิตอ่ะเขาเป็นคนที่เหมือนครีเอทีฟอ่ะเขาจะคิดอะไรออกมาใหม่ๆเสมอซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างอ่ะเขาคิดได้ก่อนการ
ใช่
คือเขาทำมาก่อนหน้านั้นแล้ว
จริง
และเราเองที่ไม่เข้าใจเขา เขาใส่เสื้อผ้า6-7ชิ้นในสมัยนั้นแล้วเราก็งงว่าเอ๊ะ ยังไงอะไรเงี้ย
ตอนนั้นงงเหมือนกันนะ
ใช่แต่ทุกวันนี้คือใช่
ใช่
ใช่
แหมแล้วการใส่เสื้อกางเกงช้างไปโปรตุเกสอ่ะ
เดี๋ยวอ๋ออันนี้คือจะเผาเขาแล้วใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
ได้ คิดยังไงครับที่คุณใส่กางเกงรูปช้างไปเที่ยวโปรตุเกส
ไป ใช่
เผยแพร่ความเป็นไทยสู่สากลครับ
ทอทอทอเท่านั้น ทอทอทอต้องมา
ว้าว amazing
ว้าว Amazing Thailand
เอาจริงป่ะอยู่หลายวันกางเกงหมด เอากางเกงนอนมาใส่ จริงๆ
ยังไงต่อคุณ
จริงๆพี่ไอ้เวลาไปเที่ยวตอน
อะไรนะขออีกรอบขออีกรอบ
พี่ไอ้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  พี่ไอ้พี่ไอ้
ครับ
ครับคือ ตอนนี้คิดว่าตั้งบริษัททัวร์เพราะว่าวันหนึ่งเห็นแฮชแท็กอยู่ ฮังการี
อ่า
สวีเดนรัสเซีย เนเธอร์แลนด์โตเกียว ลุกเซมเบิร์ก
เออ อุดร
อุดร
อุบล
อุบล
หนองคาย
เดี๋ยว
เวียงจันทน์
ทำไมบินข้ามมาไวจังวะ
เอารอบโลกไง
ทำไม
อ๋อรอบโลกรอบโลก
รอบโลก
แบบเราไปเผยแพร่ศาสนาเอ้ย
เผยแพร่ความเป็นไทย
เผยแพร่ความเป็นไทย
เผยแพร่ความเป็นไทยชอบเดินทางไง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ชอบ แล้วก็เอาวัฒนธรรมต่างๆมาแบบการทักทายการสวัสดีอะไรอยากลองไหมล่ะอยากลองไหมล่ะ
ยังไง เอาลองดู
ได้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 
อ่ะไปทิเบตมาล่าสุด
ยังไงคะ
อ่ะหันทักทายเพื่อน
เอาฉันเหรอ
อ่ะถือให้มา
มา
อ่ะเสียบไว้ตรงที่มีที่เสียบได้เลยครับผม
กระเป๋าหลังกระเป๋าหลังกางเกง คุณผู้ชมคะ อย่าคิดไปไกล ถ้าเสียบบริเวณอื่นไม่ออกนะ มีหายนะจ๊ะบอกเลยไม่ได้
สดสดวันนี้ AIS Play สด
อ่า
ถือว่าเป็นกำไรของคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ
<laughs> คืนกำไรสู่สังคม
คืนกำไรสู่สังคม
เอามาทิเบตทิเบตเอามือจับติ่งหูทั้งสองข้าง เฮ้ย
ไม่เดี๋ยวแกอธิบายให้ชัดเจนดิติ่งหูใคร
หูเราเราจะไปจับหูเขาทำไม จับหูเราจับหูเราจับหูเรา
อ๋อ โอเค
อ่ะแล้วก็หันหน้ามองเพื่อนคนที่เราเจอเราจะทักทายแลบลิ้นใส่กันให้ยาวที่สุด
นี่ไงเพื่อนถึงขั้นเดินถอย ถอยห่างออกไปเลย
นี่ก็เป็นการแบบว่าสวัสดีหรือการแบบไล่
ไม่มีใครทำจริงจังขนาดนี้หรอก
ไม่มีเหรอ
ประมาณนี้ประมาณนี้
มันมีอีกไหมพี่ มันมีอีกไหม
มีเอาอีกไหม
นี่เอาก็ได้
เอาลองดูลองดู
เอาแบบแถบแอฟริกาไหม
เอาได้สิ
ได้ได้ได้
เคนยา
โอเค
เผ่าคิคุยู
โอ้
ทีนี้ แบมือหาเพื่อนแบมือหาเพื่อนแบมือหาเพื่อน
อ่ะ
อ่ะแบไม่ต่างคนต่างแบแล้วก็แบต่างคนต่างแบ
เอาตั้งคนต่างแบบเหรอ
แล้วก็ยื่นหน้าไปใกล้ๆมือเพื่อนยื่นหน้าไปใกล้มือเพื่อน
เอางี้
แล้วบ้วนน้ำลายออกมาให้เพื่อน
โอ้ ย กูเสียเวลา airtime มากเลยอ่ะ
<laughs> จริงๆ
โอ้โห ให้ฟังอะไรเนี่ย
เอาแค่น้ำลายเหรอ
คิคุยู ฮะ
เอาแค่น้ำลายเหรอ
จะให้อะไรเขาอีก
มีอย่างอื่นอีกเนาะ
พอ
อ่ะนี่กูคิดไปไกลแล้วนะ เพื่อนคนหนึ่งแอบรักเธอ
เคยรู้หรือเปล่า เขามาสารภาพ
ทำไมจะไม่รู้ เมื่อก่อนนะเคยส่ง MSN นะ
<laughs>
หาเขาแบบเธอเราชอบเธอ หยอกหยอกหยอกเอาเรื่องจริงมาหยอกเล่นจะได้ดูตลกไง
<laughs> เอาเรื่องจริงมาหยอกเล่น
ใช่
เหรอ
อ๋อ รู้แล้ว สมัยก่อนยุคไฮไฟฟ์อะที่เขาให้เลือกเพื่อนขึ้นหน้า10 คนน่ะ มีรูปผลิตแต่ไม่มีรูปเราแกคิดตั้งแต่ตอนนั้น
เออ
จำได้ไหม
จบ
แล้วทุกวันที่ตื่นมาเวลาจะต้องไปทำงานกับเขาอยากหลับตาอยู่อย่างนั้น
<laughs>
ทำอยู่อย่างนั้น เอาโอเคครับเรากลับเข้าสู่คอนเสิร์ตต่อดีกว่า สงสารผลิตอ่ะ
ผลิตกลัวแล้วนะ
ใช่
blocking ไปหมดแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวผลิตเดินไปบอกทีมงานว่า มึงเอามันมาทำไม
ไม่เอามาเนี่ยแหละดีแล้วทำภารกิจ ตกใจนิดหน่อย ไป blocking ก่อนนะ
อะไรนะ
นี่
เขาไม่สนใจเราแล้วอ่ะ
เขา standby รอ blocking แล้ว
เออแล้วถ้าเราไม่เข้าบล็อกก็คือ
เพลงขึ้นไม่ได้
อ้าวเฮ้ยเว้ยเดินมากประมาณ
แต่ว่าอยากให้เขายืนเก้อ ในโปรเจกต์ เป๊ก ออฟ ไอซ์ ไม่ได้มีแค่เพลงช้าอย่างเดียวเรามีเพลงเดี๋ยวก่อน standby รอเหมือนจะร้องเพลงช้าเลยอะ ไม่ได้มีแค่เพลงช้าอย่างเดียวฮะเรามีความสนุกด้วยเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ครับทุกคนยืนขึ้นมาได้เปล่า
ยืนเลย